บทสวดมนต์ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเปิดดวงการเงิน ขอโชคลาภเงินทอง สมหวังชั่วข้ามคืน อิติปิโสภควา อนุตตโรวตโสภควา อิติปิโสภควา ปุริสธรรมสารถิวตโสภควา อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานังวตโสภควา อิติปิโสภควา พุทโธวตโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังศิรสานะมามิ ปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิ ปุริสธรรมสารถิศิรสานะมามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังศิรสานะมามิ